สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Go with Me และ Aaron อีกครั้งนะฮะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปเที่ยวบนเขานะฮะลิ่วสือต้านซานนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในตัวเมือง Fuli อีกครั้งนะตอนนี้เรายืนอยู่ที่สถานีรถไฟเมือง Fuli นะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้ว plan ของเราเนี่ยเราจะนั่งรถไฟจากที่ Fuli ลงใต้ไปยังเกาสงนะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของทริปเราแล้วนะฮะแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้จองตั๋วรถไฟมาล่วงหน้านะฮะเราก็เลยไม่มีที่นั่งซึ่งเป็นขบวนรถไฟ express นะครับเพื่อกลับไปเกาชงนะครับ ซึ่งเราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยฮะจากที่เราจะนั่งรถไฟตรงไป ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรถไฟไปเมือง Taidong นะฮะซึ่ง Taidong นะฮะซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงบนรถไฟนะครับผมเพื่อไปถึงที่โน่นแล้วก็จะต้องรอเปลี่ยนรถไฟอีกขบวนหนึ่งฮะแต่ว่าไม่มีปัญหาใดๆนะฮะเพราะว่ารถไฟอีกขบวนหนึ่งซึ่งเราต้องเดินทางนั้นตอนนี้เราได้ซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟที่ Fuli เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือนักท่องเที่ยวท่านใดนะฮะที่ ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องการจองตั๋วรถไฟนะฮะสามารถ ซื้อตั๋วรถไฟได้จากทุกสถานีที่อยู่ที่นี่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขบวนไหนสายไหนนะครับผมซึ่งถือว่าสะดวกนะฮะและที่สำคัญนะฮะป้ายแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะฮะของที่นี่จะมีเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีอีกหลายภาษานะครับผมถือว่าสะดวกนะฮะอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะฮะติดตามอารอนเรื่อยๆกับทริปนี้ครับ Go with me by Aaron ครับ